เขายื่นว่าล้มล้างการปกครอง
<laughs> ฝันกลางวัน
แต่เขาเคยยุบพรรคอนาคตใหม่มาแล้วนะคะคนนี้ค่ะ
เป็นใครยังไม่รู้จักเลยปะโถยุบพรรคอนาคตใหม่ใครจะไปยุบได้ใครทำผิดมาใครก็ยื่นได้ไม่ใช่ฝีมือไม่ใช่ผลงานอะไรทั้งสิ้น นะ
จากปฏิบัติการค้นหาข้อเท็จจริงของคณะอนุกรรมการสืบสวนกกต.เดินหน้าทยอยแจ้งข้อกล่าวหากลุ่มสวกว่าครึ่งร้อยให้มารับทราบและชี้แจงข้อกล่าวหากับกกต.โดยตรง ขณะที่อีกด้านก็เห็นณัฐพรโตประยูรเดินหน้าร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อส่งต่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 กรณีบุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ โดยในเอกสารคำร้องชุดนี้ได้อ้างอิงพยานหลักฐานของ ดีเอสไอ และกกต.ต่อการสอบขบวนการฮั้วสวว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรรวมถึงระบุถึงการใช้เงินที่เชื่อมโยงไปถึงบุคคลสำคัญทางการเมืองในพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งซึ่งมีตั้งแต่ระดับรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรี สส รวมถึงกรรมการบริหารพรรค เจ้าของพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร โดยณัฐพรเชื่อว่าจากข้อมูลตรงนี้สามารถนำไปสู่การร้องยุบพรรคภูมิใจไทยได้จากหลักฐานที่เกิดขึ้น ตรงนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าการเคลื่อนไหวของณัฐพรมีนัยสำคัญแค่ไหนเพราะอยู่ในช่วงใกล้เคียงที่อนุกรรมการสืบสวนกกต.เรียกสว2ล็อตรวมถึงคนนอกรวมกว่า140คนเข้าชี้แจงข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยเฉพาะรายชื่อล็อต2พบว่ามีนักการเมืองระดับบิ๊กเนมหลายรายตั้งแต่ณพินทร ศรีสันพาง รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ สุภชัยโพสุ อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร วาริน ชินวงศ์ นายกอบจ.นครศรีธรรมราช นอกจากนี้ยังมีข้าราชการการเมืองอย่างสมเจตลิ้มประพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทยและสวสายใต้อีกหลายคน อาทิเตชสิทธิ์ชูแก้ว หรือณัฐกิจหนูรอดเป็นต้น อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่ขั้วน้ำเงินและเครือข่ายถูกตรวจสอบอย่างหนักกำลังถูกมองว่าจะสอบสวนไปถึงผู้บงการได้หรือไม่ เพราะการตรวจสอบการฮั้วสวเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองที่สังคมจับตาอยู่ขณะนี้ เนื่องจากหลักฐานการสอบสวนที่ผ่านมาพบตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมาก โดยในจำนวนนั้นมีหลายคนที่เป็นแค่ประชาชนคนธรรมดาที่ไม่รู้ถึงกระบวนการฮั้วสวแต่ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการตรวจสอบของกกต.และ DSI ตรงนี้ที่นับว่าจะมีความน่ากังวลไม่น้อยสำหรับบิ๊กสีน้ำเงินหรือไม่ เพราะหากคำชี้แจงของผู้ที่เกี่ยวข้องมาจากประชาชนคนธรรมดาซัดทอดไปถึงคนบงการที่อยู่สูงขึ้นไป ก็อาจเป็นหลักฐานที่มัดไปถึงผู้บงการตัวจริง ขณะเดียวกันในทางการเมืองปฏิเสธไม่ได้ว่าการอยู่ในอำนาจได้อย่างต่อเนื่องเป็นความจำเป็นของทุกขั้วการเมืองเพื่อรักษาดีลต่อรองรวมถึงใช้เป็นเกราะป้องกันจากฝ่ายตรงข้ามและใช้กลไกอำนาจรัฐตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของขั้วสีน้ำเงินขณะนี้หลายฝ่ายกำลังติดตามว่าจะเป็นอย่างไรเพราะอีกด้านก็เห็นรัฐบาลเร่งเดินหน้าแก้ปัญหาให้กับประเทศที่ถูกล้อมรอบไปด้วยสภาวะเศรษฐกิจและหากสถานการณ์บานปลายไปถึงการเปลี่ยนรัฐบาลหรือบีบให้ยุบสภาจะคุ้มค่ากับการเดินเกมครั้งนี้ของขั้วสีน้ำเงินหรือไม่ เนื่องจากอีกด้านได้เห็นกรณีกลุ่มสวพันธุ์ใหม่นำโดยนันทนา นันทวโรภาสล่าชื่อยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้สั่งสวหยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการเห็นชอบบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นวิบากกรรมของขบวนการฮั้วสวที่กำลังไล่ล่าผู้เกี่ยวข้องขณะนี้ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรย่อมมีผลต่อการเมืองภาพใหญ่ในวันข้างหน้าโดยเฉพาะผู้นำตัวจริงในมุมแดงและน้ำเงินจะจัดสรรการต่อรองอย่างไรเพื่อไกล่เกลี่ยสถานการณ์ไม่ให้เดินไปถึงจุดแตกหักนั่นเอง